นกหลายชนิดที่เราพบเห็นพวกเขาบินไปมานั้น นอกจากความงามทางศิลปะที่สายตาเรามองเห็นแล้ว นกมีคุณค่ามากต่อระบบนิเวศ พวกเขาช่วยรักษาความสมดุลให้กับระบบนิเวศ แต่นับวันประชากรของนกหลายชนิดได้รับผลกระทบและสูญพันธุ์ไปแล้วจากโลกนี้ ส่วนที่เหลืออยู่ก็ต้องปรับตัวครั้งแล้วครั้งเล่า เนื่องจากธรรมชาติที่เปลี่ยนแปลงและถูกทำลายอันเกิดจากน้ำมือของมนุษย์แทบทั้งสิ้น
สวัสดีครับ คลิปนี้พบกับนกอีแพรดแถบอกดำ สัตว์ทุกชนิด ล้วนแต่มีภาษาเป็นของตัวเอง แม้แต่ผึ้งและมด ก็รู้จักสื่อสารกันด้วยวิธีการที่ซับซ้อน สามารถบอกอีกตัวว่า อาหารอยู่ตรงไหน นกอีแพรดแถบอกดำใช้เสียงที่แตกต่าง หลากหลายในการสื่อสาร แม้แต่ท่วงท่าประกอบก็น่าสนใจอยู่ไม่น้อย ว่าแต่พวกเขาคุยกันเรื่องอะไรบ้าง บางครั้งเขาอาจจะคุยกันว่าพวกมนุษย์ตัดต้นไม้ แล้วเราต้องหาที่อยู่ใหม่ พวกเราจะไปทางไหนดี ที่โน่นก็ยาฆ่าหญ้า ยาฆ่าแมลง พวกมันบอกกันว่า แมลงที่ตายเองอย่าไปกินมันนะ เดี๋ยวท้องเสีย เพราะว่ามันอาจจะตายเพราะโดนยาฆ่าแมลง การพูดคุยกันของพวกเขาเป็นภาษาเพื่อสื่อสารเตือนภัยในการใช้ชีวิตของพวกเขาเอง หรือบางครั้งก็อาจจะเป็นการเกี่ยวพาราสีเพื่อจับคู่ผสมพันธุ์ ถึงแม้จะดูสลับซับซ้อน แต่ก็ยังห่างไกลมากกับภาษาของมนุษย์ ที่สามารถแต่งเรื่องราว เรื่องเล่าต่างๆ ทั้งที่เป็นจริงและจินตนาการขึ้นมาเอง นกอีแพรดแถบอกดำไม่มีสัญชาติ ศาสนา หรือกฎหมาย พวกเขาไม่เคยเรียกร้องสิทธิใดๆ ถึงแม้ว่ามนุษย์จะหยิบยื่นสิทธิทางกฎหมาย เช่นพรบสัตว์ป่าคุ้มครอง สัตว์ป่าสงวนให้กับพวกเขาเพื่อคุ้มครองพวกเขา แต่ก็แค่หน้ากระดาษเพียงไม่กี่แผ่นเท่านั้นเอง เทียบได้น้อยมากกับคุณค่าของพวกเขาที่สร้างประโยชน์ให้กับระบบนิเวศที่อ่อนโยนซับซ้อนของโลกใบนี้ที่มีอยู่จริงไม่เสกสรรปั้นแต่งใดๆ มนุษย์อาจเสกสรรปั้นแต่งสร้างเรื่องราวสวยหรูขึ้นมา จนกลายเป็นความเชื่ออย่างยิ่งใหญ่ได้ แต่บางทีมันอาจไม่มีอยู่จริงก็ได้ แต่สิ่งมีชีวิตต่างๆในโลกใบนี้ล้วนผูกพันเชื่อมโยงระบบนิเวศให้ขับเคลื่อนไปได้ หากขาดพวกเขาแล้วระบบนิเวศ ย่อมเสียหายเป็นจริง เพียงแต่เราอาจไม่รู้ และยังไม่ได้รับผลกระทบเท่านั้นเอง แต่ถึงแม้ว่ามนุษย์เราจะได้รับผลกระทบ อันเกิดจากการทำลายธรรมชาติของมนุษย์ แต่พวกเขาก็คงปล่อยให้เป็นหน้าที่ของคนอื่น ทั้งที่มันเป็นสิ่งที่ต้องร่วมมือกันของทุกชีวิตบนโลกใบนี้